สวัสดีครับดูแนวทางหุ้นรอบบ่ายนะครับ หุ้นรอบบ่ายนี้จะเป็น สอง ตัวล่างนะครับ รูดขึ้นลง ยี่สิบสี่ ตัวของ สาม รอบนะครับ นิเคบ่าย จีนบ่าย ฮั่งบ่ายนะครับ จะเป็น สอง ตัวล่างนะครับ หุ้นรอบบ่ายก็ลงไว้ในไลน์กลุ่มแล้วเหมือนกันนะครับ หุ้นรอบบ่ายวันจันทร์ที่ ห้า นะครับ สอง ตัวล่างนะครับ เลข ห้าหนึ่ง นะครับคำว่ารูดขึ้นลง ยี่สิบสี่ ตัวคือ ห้าสิบเอ็ด บวก ยี่สิบสี่ ได้ เจ็ดสิบห้า นะครับ ห้าสิบเอ็ด ลบ ยี่สิบสี่ ได้ ยี่สิบเจ็ด นะครับ คือกดตั้งแต่ สองเจ็ด สองแปด ไล่ไปถึง ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ไล่ไปถึง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า นะครับ แต่ตอนกดจริงบางท่านอาจจะเลือกสุ่มตัดทิ้งเอาเองได้บ้างนะครับ แต่ตัดแล้วอย่าตัดตัวที่ถูกออกนะครับ ตัดแล้วอย่าตัดตัวที่ถูกออกครับ ต้องย้ำแบบนี้นะครับ แล้วก็มันมี แล้วก็ใน YouTube กับ Facebook ถ้าไม่ติดขัดอะไรผมจะลงแบ่งปันเฉลี่ยกันไปวันจันทร์กลางคารเป็นหลักนะครับ ส่วนท่านที่ต้องการตามทุกวันก็ในไลน์กลุ่มนะครับ ปีละหกร้อยบาทตามมาได้ทั้งปีนะครับ แล้วก็มันมี สองถึงสาม รอบนะครับ นิเคถูกคือหยุดปลอดภัยที่สุดนะครับ นิเคไม่ถูกไปเบิ้ลทบไปที่จีนทบต่อไปที่ห้างนะครับ โอเคนะครับเราเดี๋ยวมาลุ้นผลกันนะครับ